เรามีต่อมไขมันเยอะก็เป็นๆหายๆโอ้เป็นสิบยี่สิบปีแล้วค่ะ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 สวัสดีค่ะมาดูแลผิวค่ะ <laughs> ผิวหน้าก็จะมีต่อมไขมันมีฝ้าแล้วก็เหี่ยวย่นค่ะตามวัยอะค่ะคุณหมอก็ตรวจสภาพผิวเนาะทีนี้คุณหมอก็มาเน้นบอกว่าเรามีต่อมไขมันเยอะควรจะรักษาตัวนี้ดีกว่า
ก่อนหน้านี้เคยแบบเคยรักษาแบบไหนมาบ้างไหมครับ
มีแต่ทาครีมธรรมดาค่ะมันก็ไม่ได้หายน่ะมันก็เป็นๆหายๆแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะโอ้เป็นสิบยี่สิบปีแล้วค่ะ
คุณหมอได้บอกผลลัพธ์ไหมครับว่าหลังทำเครื่องเลเซอร์ตัวนี้ไปผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าเรื่องต่อมไขมันก็จะยุบไปหน้าจะใสขึ้นก็คาดหวังหน้าเราจะดีขึ้นผิวเราก็จะเรียบเนียนขึ้นสว่างขึ้นค่ะ
ตอนทำความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็กลัวว่ามันจะเจ็บมากไหมแต่ก็ทนได้ค่ะแล้วแต่จุดนะจุดที่แบบว่าประสาทเราไวคือแต่ถ้ามากสุดก็คืออยู่ที่หกมันจะเป็นช่วงคางใต้แก้มนี้ลงมาเนี่ยจะประมาณสามนี่แหละค่ะ
คุณหมอให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างครับ
คุณหมอก็บอกสบายๆไม่ไม่ต้องซีเรียสเราเคยดูแลผิวแบบไหนบำรุงผิวยังไงก็เหมือนเดิม
แล้วบรรยากาศของคลินิกเป็นยังไงบ้างครับโดยรวม
ดีมากเลยค่ะบริการดีค่ะคุณหมอที่นี่น่ะเก่งนะจบมาโดยตรงเลยแล้วก็เครื่องมือของที่นี่น่ะทันสมัยมาลองดูนะคะคุณแม่มาครั้งแรกจากผิวเราที่มันตรงนี้มันจะเป็นตุ่มๆเนี่ยมันจะรู้สึกมันลงแล้วค่ะแล้วก็การทาแป้งอะไรมันจะติดหน้ามากขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ